สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะไลฟ์นี้นะคะบอกเลยว่าตั้งใจจะมาแชร์นานแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งได้โอกาสนะจริงๆเนี่ยสรุปไว้นานแล้ว แล้วก็ตั้งใจจะทำเป็นคอนเทนต์นะคะ แต่ว่าตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นรูปภาพแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแชร์ในวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็น ยี่สิบสี่ สารอาหารนะคะที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากอยากให้ได้ทานนะคะ อ่ะมานะคะสรุปนะคะ ยี่สิบสี่ สารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อไข้หวัด แล้วก็ส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพราะวันนี้นะคะ ตัวที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เราทำได้ก็คือการที่ร่างกายของเรา ทหารในร่างกายของเรา immune cell ในร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะป้องกัน ร่างกายของเรานะจากเชื้อโรคนะคะ อันตรายต่างๆเนาะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสนะคะ เพราะว่ามีทหารภายในร่างกายที่แข็งแรงที่คอยต่อสู้ หรือถ้าป่วยคุณก็จะป่วยน้อย ระยะเวลาในการเจ็บป่วยน้อย แล้วก็อาการไม่รุนแรงนะ ก็ทานอาหารเหล่านี้ที่แนะนำไป ซึ่งไม่ต้องกินเยอะเกินไป คือทางสายกลางนะคะ ก็คือทานให้เหมาะสม แล้วก็ทานให้หลากหลายนะคะ ในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะคะ ตัวแรกเลยก็คือกีวีนะคะ อุดมด้วยวิตามินซี สองก็คือไวน์เบอรี่นะคะ มีโพลีฟีนอลที่สูงมาก ถัดมาก็คือกล้วยนะคะ น้ำมะพร้าว แล้วก็ตัวของอะโวคาโดนะคะ กล้วยน้ำมะพร้าวอะโวคาโดจะมีโพแทสเซียมที่สูงนะคะ ที่ช่วยเรื่องของการฟื้นตัวนะคะ ฟื้นฟูนะคะ เวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะ ถัดไปก็คือบรอกโคลีนะคะ ถ้าเลือกได้ก็เลือกบรอกโคลี sprout นะคะ เพราะจะมีซัลโฟราเฟนที่สูงมากนะคะ ถัดมาเลยก็คือกระเทียมนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องมีฤทธิ์ในเรื่องของการต่อต้านเชื้อโรคได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือ ginger ขิงนะคะ แล้วก็ตัวของ green tea เนาะชาเขียวนะคะ ดีมากนะคะ ถัดไปเลยก็คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งที่โด่งดังสุดก็คือ Manuka honey นะคะ ของนิวซีแลนด์นะคะ ตัวของขมิ้นชัน turmeric black pepper นะคะ ตัวของกระเทียม เบต้ากลูแคนจากยีสต์นะคะ บีทรูทนะคะ ช่วยได้ดีมากนะคะ มีสารไนตริกออกไซด์สูงนะคะ แล้วก็ตัวของสารเอ็กไคเนเซียนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามีอาการไข้หวัดนะคะ ก็ทานเอ็กไคเนเซียได้เลย ตัว zinc supplement นะคะ zinc supplement เนี่ยทานได้เลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ในช่วยในเรื่องของสิวได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะ แล้วก็ถัดไปก็คือ copper วิตามินดีนะคะ ตัวของสมุนไพร astragalus นะ แล้วก็ elderberry cysteine นะคะเนาะก็ไปทานในรูปแบบของ แนค ก็ได้นะคะ เอ็น เอ ซี นะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือวิตามินซีเนาะ ทานได้ตั้งแต่วันละ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ จนถึง พัน สองพัน เนี่ยก็ทานได้ให้แบ่งมื้อทานนะคะ แล้วก็พลูคาวนะคะ สมุนไพรไทยนะคะ ก็ถ้าไม่ได้เจ็บป่วยอ่ะ แล้วกินผักสดได้ก็กินผักสดไปเลยนะคะ แล้วก็เห็ดทางการแพทย์นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือถ้ามีอาการไข้หวัดเจ็บคอนะคะ ก็ฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสที่บูมกันอยู่นะคะ นี่ก็คือ ยี่สิบสี่ สารอาหารนะคะ ที่จะทำให้ร่างกายภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ในการที่จะป้องกันตัวเราเอง ป้องกันเซลล์ของตัวเรานะคะ จากพวกเชื้อโรคไวรัสโคโรนาไวรัสโควิดนะคะ ซึ่งกิ่งบอกเลยว่าอาหารพวกนี้เนี่ยคือจะบอกว่าคุณจะไม่ติดเชื้อไวรัสมันไม่ใช่ แต่เพียงแค่ว่ามันคือหนทางที่ดีที่สุดที่เราจะดูแลมีความเสี่ยงน้อยที่สุด หรือถ้าเราติดมาเนี่ยอาการก็จะไม่รุนแรงอย่างที่กิ่งบอกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คนที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องดูแลก็คือตัวเอง เพราะถ้าเรายังไม่ดูแลตัวเอง เราก็จะดูแลใครไม่ได้ โอเคไหมคะ นั่นคือเหมือนกับเวลาเราขึ้นเครื่องบินอ่ะ เขาถึงบอกว่าเวลาที่คุณช่วยอ่ะ คนแรกที่คุณต้องช่วยคือช่วยตัวเอง ให้รอดก่อน แล้วคุณถึงจะช่วยลูกช่วยหลานช่วยคนที่เขาวุฒิภาวะต่ำได้ นึกออกไหมคะ ที่แบบยังเด็กอยู่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาหารก็เช่นกันค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปช่วยเหลือคนอื่น จะไปจ่ายยาไปทำอาชีพหรือไปสร้างคุณค่าอะไรนะคะ ดูแลสุขภาพเราก่อนนะคะ เพราะวันนี้ เรามีร่างเดียวนะคะ ที่เราจะมาอาศัยอยู่ในชาตินี้นะคะ ดูแลมันให้ดีนะคะ เขาบอกว่าให้รักร่างกายของเรานะคะ เปรียบเสมือนรถยนต์นะคะ ที่คันเดียวนะคะ ที่คุณมีในชีวิตนะคะ คุณจะดูแลร่างกายนี้อย่างไรนะคะ ดูแลใช้งานมันอย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็บำรุงนะคะ ด้วยสารอาหารดีๆนะคะ กับร่างกายของเราเพื่อให้รถยนต์คันนี้ที่เรามาอาศัยอยู่ในร่างร่างนี้นะคะ อยู่กับเราแข็งแรงนะคะ ทุกวันนี้กิ่งไม่ได้บอกว่า ถามว่าอายุยืนไหมอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ที่คุณจะตั้งเป้าหมาย แต่หัวใจสำคัญก็คือ quality of life นะคะ คือคุณภาพชีวิตที่คุณมีอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ที่คุณจะอยู่อย่างแข็งแรงด้วยสองขาด้วยเขาเรียกว่าอิสรภาพนะคะ ที่แบบมีความสุขในการ ใช้ชีวิตออกไปเที่ยวนะ ที่เราจะไม่ต้องเจ็บป่วยหรือว่านอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพนะคะด้วยสารอาหารหรือว่าอาหารเสริมนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณเชื่อนะคะ มันเป็นจริงเสมอโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ทานอาหารที่ดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย โอเค งั้นไลฟ์นี้นะคะ ก็จบไว้เท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ รับรองนะคะว่าจะเอาสาระสุขภาพดีๆนะคะ มาฝากกันบ่อยๆนะคะ ทั้งในรูปแบบของคลิป แล้วก็รูปแบบของ Facebook Live นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะ จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดไปนะคะ โอเคไหมนะคะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย